ความรู้เรื่องการรักษาโรคมะเร็งด้วยรังสีรักษา และการปฏิบัติตัวเมื่อต้องรักษาด้วยรังสีรักษา สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การรักษาโรคมะเร็งมีอยู่หลายวิธี ได้แก่ รังสีรักษา เคมีบำบัด การผ่าตัด และการรักษาแบบผสมผสาน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของโรคมะเร็ง และระยะของโรค รวมทั้งสภาพร่างกายของผู้ป่วย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการรักษาด้วยรังสีรักษากันนะคะ รังสีรักษา หรือที่รู้จักกันว่าการฉายรังสี เป็นการรักษาโดยใช้รังสีเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง โดยอาศัยหลักการสำคัญคือ ให้มีการทำลายเซลล์มะเร็งให้มากที่สุด และมีผลแทรกซ้อนต่อเซลล์ปกติของผู้ป่วยให้น้อยที่สุด ผู้ป่วยโรคมะเร็งมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการรักษาด้วยรังสี วัตถุประสงค์ของการรักษาด้วยรังสีรักษามีอะไรบ้าง รักษาโรคให้หายขาด ในทางมะเร็งวิทยาคือ การที่ผู้ป่วยมีชีวิตยืนยาวได้เท่ากับคนปกติที่ไม่เป็นมะเร็ง ในเพศและอายุกลุ่มเดียวกัน เพื่อบรรเทาอาการต่างๆ ที่เกิดจากโรคมะเร็ง โดยการรักษาดังกล่าวไม่สามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยหายขาดจากโรคมะเร็งที่เป็นได้ แต่อาจจะช่วยบรรเทาอาการที่เกิดขึ้น เช่น บรรเทาอาการปวดจากการที่มะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูก การฉายรังสีอาจทำให้ผู้ป่วยวิตกกังวล หวาดกลัว ไม่ยอมมารับการรักษา ซึ่งมีผลทำให้มีการลุกลามของโรค จากระยะที่สามารถรักษาให้หายขาด กลายเป็นระยะรักษาเพียงเพื่อบรรเทาอาการ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับรังสีรักษา และการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องในการรักษาด้วยรังสีรักษาก่อนอื่นเรามารู้จักกับวิธีการรักษาด้วยรังสีรักษากันก่อนค่ะ การฉายรังสีมีอยู่สามวิธี ได้แก่ การรักษาแบบระยะไกล หรือการฉายรังสีภายนอก หมายถึงการรักษาที่ต้นกำเนิดรังสี อยู่ห่างจากตำแหน่งที่จะรักษา เป็นการฉายรังสีที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูง รังสีจะทะลุผ่านผิวหนังไปทำลายเซลล์มะเร็งที่อยู่ลึกๆได้ เช่น การรักษาผู้ป่วยมะเร็งปอด มะเร็งเต้านม เป็นต้น หลังจากการฉายรังสี ผู้ป่วยสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ โดยที่ไม่มีรังสีตกค้างในตัวผู้ป่วย การรักษาแบบระยะใกล้ หมายถึงการรักษาที่ต้นกำเนิดอยู่ใกล้ หรืออยู่ภายในบริเวณที่จะรักษาให้รังสีผู้ป่วยสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ โดยที่ไม่มีรังสีตกค้างในตัวผู้ป่วย เช่นเดียวกัน การรักษาวิธีนี้ทำได้โดยการสอดใส่สารกัมมันตภาพรังสีเข้าไปในโพรงอวัยวะที่เป็นมะเร็ง เช่น โพรงมดลูก หรือการฝังสารกัมมันตภาพรังสีเข้าไปในเนื้องอกโดยตรง เช่น การรักษามะเร็งที่ริมฝีปาก การรักษาโดยการรับประทานหรือฉีดสารกัมมันตภาพรังสี เช่น การรักษามะเร็งของต่อมไทรอยด์ ระยะเวลาในการรักษาโดยทั่วไปจะกำหนดการฉายรังสีวันละหนึ่งครั้ง ติดต่อกัน ห้า วันในหนึ่งสัปดาห์ ปกติมักจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และการฉายรังสีเป็นระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับโรคของผู้ป่วยในแต่ละราย โดยการฉายรังสีแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เราได้ทราบถึงการรักษาด้วยรังสีรักษาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาติดตามผลข้างเคียงกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มาติดตามกันค่ะ ผลข้างเคียงจากการฉายรังสีแบ่งออกตามระยะเวลาได้ดังนี้ ผลข้างเคียงระยะเฉียบพลัน เป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นภายใน สาม เดือน หลังจากได้รับรังสี ภาวะแทรกซ้อนนี้ส่วนมากจะสามารถกลับคืนสู่สภาพปกติได้ภายใน สี่ถึงหก สัปดาห์ หลังจากหยุดการฉายรังสี ผลข้างเคียงระยะยาว เป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นหลังจากได้รับรังสีรักษาแล้ว สาม เดือน โดยทั่วไปเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร เช่น การเกิดพังผืด การฝ่อตัวของอวัยวะที่ถูกรังสี การตายของเซลล์มะเร็ง เป็นต้น ขั้นตอนในการรับบริการเมื่อต้องการรักษาด้วยการฉายรังสีแผนกรังสีรักษาให้บริการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง ที่ต้องรับการรักษาด้วยการฉายรังสี รังสีแพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยและอธิบายให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจในแผนการรักษาว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งชนิดใด อยู่ในระยะใด ตำแหน่งที่อยู่ของก้อนมะเร็ง รวมทั้งการแพร่กระจายของมะเร็งว่ามีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะใดบ้าง ผู้ป่วยและญาติให้ความยินยอมในการรักษา การเตรียมตัวก่อนฉายรังสี การเตรียมด้านร่างกาย ผู้ป่วยสามารถทำงานที่ไม่หักโหมได้ตามปกติ เช่น งานประจำที่ไม่ได้ใช้แรงงานมากเกินไป รวมถึงงานบ้านที่เบาๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบห้าหมู่ โดยเฉพาะโปรตีนและอาหารพลังงานสูงเช่น เนื้อทอด ไข่ทอด ขนมปัง ขนมหวาน ให้กินเสริมระหว่างมื้อ ควรเพิ่มอาหารมื้อสาย และมื้อบ่าย เพื่อให้ร่างกายของผู้ป่วย มีภาวะโภชนาการที่ดี ส่งผลให้การฉายรังสีได้ผลดีขึ้น งดเหล้าบุหรี่ ดูแลทำความสะอาดร่างกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยโรคติดต่อ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หาสิ่งที่ตนเองชอบทำเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด เช่น ดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้ ทำสมาธิ ทำงานฝีมือ ทำงานบ้าน การเตรียมตัวด้านจิตใจ เป็นเรื่องสำคัญมากที่ผู้ป่วยต้องรู้จักการให้กำลังใจตนเอง รวมทั้งได้กำลังใจจากญาติหรือครอบครัว เพื่อให้มีกำลังใจในการรักษาโรค ผู้ป่วยควรทำจิตใจและอารมณ์ให้สดชื่น การปฏิบัติตัวเมื่อเข้ารับการฉายรังสี หนึ่ง ยื่นบัตรนัดที่เคาน์เตอร์พยาบาล สอง ตรวจสอบสิทธิการรักษากับแผนกลูกค้าสัมพันธ์ กรณีใช้สิทธิบัตรประกันสุขภาพ หรือสิทธิประกันสังคม กรณีข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือครอบครัวข้าราชการ และขึ้นทะเบียนสิทธิจ่ายตรงกับศูนย์มะเร็งลำปาง ให้ตรวจสอบสิทธิค่ารักษาพยาบาลกับโครงการจ่ายตรง สาม เมื่อตรวจสอบสิทธิแล้ว ท่านจะได้รับการซักประวัติ และทำแฟ้มประวัติผู้ป่วยรังสีรักษา สี่ ได้รับการตรวจและวางแผนการรักษาจากแพทย์ ห้า การจำลองการฉายรังสี รังสีแพทย์จะเป็นผู้วางแผนและกำหนดขอบเขตของการฉายรังสี ปริมาณรังสี และเทคนิคในการฉายรังสี โดยใช้เครื่องจำลองการฉายรังสี โดยวางแผนร่วมกับนักฟิสิกส์เมื่อได้ตำแหน่งที่จะฉายรังสีบริเวณที่เหมาะสมแล้ว ก็จะใช้สีที่ลบยาก ขีดบริเวณที่จะฉาย หก ได้รับการฉายแสงตามแผนการรักษา การดูแลตนเองในระหว่างการฉายรังสี ผู้ป่วยสามารถทำงานที่ไม่หักโหมได้ตามปกติเช่น งานประจำที่ไม่ได้ใช้แรงงานมากเกินไป รวมถึงงานบ้านที่เบาๆ การดูแลผิวหนังบริเวณฉายรังสี บริเวณผิวหนังที่ได้รับการขีดเส้นไว้ ควรปฏิบัติดังนี้ อาบน้ำได้ โดยน้ำไหลผ่าน แต่ห้ามขัดถูและห้ามฟอกสบู่ในบริเวณที่ฉายรังสี ภายหลังอาบน้ำ ใช้ผ้านุ่มซับอย่างเบามือให้แห้ง ห้ามทาแป้ง โลชั่น หรือยาอื่นใดลงบนผิวหนัง บริเวณที่ฉายรังสี เพราะแป้ง โลชั่น หรือยาอื่นใดอาจมีสารจำพวกโลหะหนักผสมอยู่ อาจทำให้ผิวหนังพุพอง หรืออักเสบ บวม แดง หรือคันได้ หากเกิดอาการคันให้ลูบเบาๆ ห้ามแกะเกาผิวหนัง เพราะอาจเกิดแผลได้ ถ้าหากมีแผลบริเวณที่ฉายรังสี ให้แจ้งแพทย์หรือพยาบาล ห้ามใช้มีดโกน โกนขนบริเวณที่ฉายรังสี เพราะจะทำให้เกิดบาดแผลได้ ห้ามวางกระเป๋าน้ำร้อน ลงบนผิวหนังที่บริเวณที่ฉายรังสี เพราะจะทำให้เกิดอาการอักเสบ บวม แดง หรือคันได้ ขณะรับการรักษาด้วยการฉายรังสี ควรสวมเสื้อที่หลวมใส่สบาย เนื้อผ้าอ่อนนุ่ม กางเกงในควรสวมแบบเต็มตัวและไม่คับ เจ็ด ดูแลเรื่องการพักผ่อน ผู้ป่วยมักมีอาการอ่อนเพลีย ผู้ป่วยควรได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ วางแผนในการทำกิจกรรม เพื่อที่จะไม่เป็นการรบกวนผู้ป่วยมากเกินไป การบริหารร่างกาย ผู้ป่วยควรบริหารร่างกายทุกวัน ตั้งแต่เริ่มการรักษาด้วยการฉายรังสี และปฏิบัติตลอดไป ส่วนท่าต่างๆในการบริหารร่างกาย ท่านจะได้รับการสอนจากนักกายภาพบำบัด หรือพยาบาล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริเวณที่ฉายรังสี คำแนะนำการปฏิบัติตัวเมื่อสิ้นสุดการฉายรังสี หลังจากผู้ป่วยได้รับการรักษาครบตามแผนการรักษาแล้วควรแนะนำผู้ป่วยให้ปฏิบัติตัวเมื่อในขณะที่ได้รับรังสีต่ออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และมาตรวจตามแพทย์นัดค่ะ การปฏิบัติตัวทั่วๆไป เส้นที่ขีดบนผิวหนัง ปล่อยให้ลบเลือนไปเอง ห้ามขัดถู สามารถถูน้ำได้ตามปกติ ทั่วร่างกาย ถ้ามีบาดแผลบริเวณที่ฉายรังสี รอให้แผลแห้งดี จึงถูกน้ำได้ นวดน้ำมันมะกอก หรือโลชั่นหน้าท้อง เพื่อป้องกันพังผืด ภายหลังการรักษา ถ้าไม่มีแผล ถ้ามีแผล รอให้แผลหายก่อน ใช้มือนวดเบาๆ เหมือนคลึงลูกมะนาว ดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติ ไปทำงาน ทำงานบ้าน ทำงานอดิเรก ดูหนัง ฟังเพลง ออกกำลังกายที่ไม่หักโหม ปฏิบัติกิจการทางศาสนา การรับประทานอาหาร รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้ทุกชนิด งดอาหารหมักดอง เหล้า บุหรี่ การมีเพศสัมพันธ์ ในผู้ป่วยที่ฉายรังสีบริเวณอุ้งเชิงกราน หนึ่ง เดือน หลังจากรักษาครบ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ อาจใช้สารหล่อลื่นร่วมด้วย เพื่อบรรเทาอาการเจ็บจากการมีเพศสัมพันธ์ ออกกำลังกายเพื่อการฟื้นฟูสภาพได้ทุกวันตามคำแนะนำของนักกายภาพบำบัด หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้ท่านรู้สึกสบายใจขึ้น และช่วยให้ท่านดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี และรับการรักษาด้วยรังสีรักษาจนครบการรักษา และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์มะเร็งลำปาง สวัสดีค่ะ